ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถคันใหม่มานำเสนอกันอีกแล้วเพื่อนๆค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ ห้า ประตูนะคะที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทรายได้หมื่นต้นๆ มาออกคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะเป็นตัว Hatchback ห้า ประตูนะคะได้รถปี สิบแปด พิเศษเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และคันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ ก็ดูแลให้ได้นะคะ จะซื้อสดเทิร์นรถจัดไฟแนนซ์ดีคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบแปด กระจังหน้าโฉมใหม่ ไฟหน้าฮาโลเจน เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ในส่วนของล้อได้ล้อเดิมนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของไฟที่เป็นไฟที่แก้มข้าง ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ให้นะคะ มือจับสีดำสีเดียวกับตัวรถ กันศาสตร์มีมาให้ครบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ รถ ห้า ประตูนะคะ ที่ดีไซน์มาให้แบบปราดเปรียว ไกลๆไปได้หมดนะคะ ประตูท้ายก็สามารถนะคะ เปิดใช้งานง่ายๆ กดปุ่มยางใต้โลโก้ Toyota ได้เลยค่ะ ภายในนะคะได้พื้นที่แบบกว้างกำลังดีกว้างกว่าที่เราคิดเยอะนะคะ แม่แรงยางอะไหล่ใส่ไว้ให้ครบชุดแล้ว เบาะพับราบได้นะคะ รถเดิมๆจากโรงงานนะคะน็อตเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์ก็เดิมนะคะ ยังมีฝุ่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำสปาให้นะคะ เพื่อนอยากให้ไปส่งฟรีไหมนะคะคันนี้พร้อมส่งให้ทั่วไทยเลยค่ะ ยินดีช่วยดูแลค่ะ โอเคสำหรับภายในนะคะ ให้ดูกัน นี่นะคะ ภายในค่ะได้ชุดเบาะผ้านะคะ สลับพรมนุ่มๆ ภายในกลิ่นสดชื่นหอมใหม่ เพดานสะอาดสะอ้านมาพร้อมกับไฟกลางเก๋งนะคะ นั่งกันได้สบายยืดขาก็ได้ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ มาดูกันสำหรับภายในค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ ที่นั่งด้านข้างได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในสภาพสวยฉ่ำเอาสิ รถปี สิบแปด ไมล์วิ่งไปแสนเก้านะคะ ก็ปกติเลยนะ ขอให้มีการเข้าศูนย์เช็คทุกระยะเพื่อนๆค่ะ รถยิ่งใช้ ยิ่งขับดีรู้เปล่า <laughs> ถ้ารถจอดเนี่ยสิ น่าคิดนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ โอเคไหมคะ พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็สามารถเสียบแผ่น ซี ดี ได้ มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้ Power กดตรงนี้ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้ได้นะคะ เกียร์ออโต้อยู่ตรงนี้เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าคันนี้อีกหนึ่งคันที่จะบอกว่าได้ขับแบรนด์หลักด้วยนะ รายได้หมื่นต้นๆก็ออกคนเดียวได้แล้วค่ะ Toyota Yaris นะคะ รถปี สองพันสิบแปด วันนี้เอาไปที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง ห้าพัน สามร้อยยี่สิบสาม บาทนะจ๊ะ อยากได้คันนี้ต้องทำยังไง ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะ รถทุกคันนะคะตั้งใจคัดมาให้นะคะ ร้านเราเปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ อยู่ตรงใจกลางเมืองชลบุรี ฝั่งเดียวกับไทยวัสดุโอ้ยวันนี้ท้องฟ้ากับ แสงแดดสวยมากๆอ่ะแต่ร้อนนะต้องนั่งด้านในแบบนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศด้านในทุกคนนะคะ ถ้าใครมีโอกาสแวะมาได้นะคะ แวะมาทักหาพลอยได้นะ ส่วนใครที่อยู่ไกลสามารถวิดีโอคอลดูรถกันได้นะคะ และนี่ที่ถ่ายอยู่ก็คือถ่ายจากโทรศัพท์เลยนะคะ ให้เพื่อนได้เห็นกันแบบรันยาวเลยแบบนี้ โอเคมะ อยากให้ช่วยตรงไหนปรึกษาเรื่องเครดิตมีไหมคะนะคะ ไหนเล่าให้ฟังซินะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตนะคะ หรือว่าติดแบ็คลิสต์ปิดแล้วหรือยังไงนะคะ แท็กซิ่งมีหรือเปล่าทำค้าขายพนักงานราชการได้หมดเลยนะ ตรงนี้ดูแลให้ได้ดีๆจากใจ โอเคไหมคะ อยากช่วยให้พี่ๆได้มีรถในฝัน เป็นยานพาหนะนำความสะดวกสบาย ขนเงินเข้าบ้านกัน โอเคไหมยินดีช่วยดูแลค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ